สำหรับใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋างานช็อปนะคะ เป็นใบเล็กๆนะ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมสายโซ่นะคะ เป็นสายสะพายข้างยาวนะคะ เป็นแบบ สายโซ่อะไรสีดำนะ ตัวนี้ก็คือแบบเล็กๆน่ารักสะพายเก๋ๆนะคะ แล้วก็ การใช้งานของใบนี้นะคะ คือเขาใส่บัตรได้นะคะ ใส่บัตรต่างๆได้เป็นไซส์เล็กนะคะ แล้วก็แต่ต้องมีลูกค้าถามว่ารุ่นนี้สามารถใส่แบงค์พันได้ไหม อันนี้แบงค์พันนะคะ คือแบงค์พันที่เป็นแนวแนวยาวแบบนี้เขาใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะ อ่า ถ้าลูกค้าจะใส่ต้องพับแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่นะคะ ใส่เขาก็สามารถพับได้นะคะ แต่ว่าตัว ตัวเอ่อตัวแบงค์พันเขาก็อาจจะงอบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ถ้าแบบใส่ไม่ได้เยอะนะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีเลย ก็พับเป็นแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ก็จะใส่ง่ายกว่าเนอะแบบนี้ นี่นะคะ พับใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ เอ่อส่วนใบนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยนะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ด้านในเขาจะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นหนังนะ ตรงนี้เขาจะเป็นหนังนะ แล้วก็ มีช่องเล็กๆใส่บัตรตรงนี้ด้านหน้าได้อีกนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็มีช่องสามารถใส่บัตรได้อีก เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าข้างหลังเนี่ยสามารถใส่ใส่แบงค์พันได้ไหม มีเคยมีลูกค้าถามนะคะ เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดูเลยแล้วกัน นี่นะคะ ใส่เข้าไป เขาก็จะเป็นเนี่ยแบบเนี้ยนะคะ คือคือความความสูงของกระเป๋ากับแบงค์พันเขาก็จะอยู่ประมาณเนี้ย ถ้าเกิดลูกค้าใส่ข้างในนะคะ แบงค์พันมันก็จะงอนิดๆ แต่ว่าก็ใส่ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้นะ ความสูงเขาประมาณสามนิ้วนะคะ แล้วก็ความกว้างเขาตรงนี้ประมาณสี่นิ้วนะคะ แล้วก็ฐานกระเป๋าเขาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ โดยประมาณการวัดอาจคลาดเคลื่อน ตัวสายโซ่ตัวนี้ของเขาสามารถถอดออกได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากใส่สายโซ่นะคะ ก็ทำเป็นกระเป๋าใส่บัตรเล็กๆได้นะคะ ตัวสายโซ่ตัวนี้ไม่สามารถปรับระดับได้นะคะ เวลาสะพายแล้ว ก็จะประมาณนี้ อ่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เล็กๆเก๋ๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าบางท่านก็จะไว้แนวนี้ได้นะคะ นี่บางคนก็ไว้แนวนี้ อ่ะ แล้วแต่นะคะ การสะพายของแต่ละคน แล้วก็ถ้าว่ามันสายมันยาวไปนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อตัว ล็อกล็อกสายในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เขาก็จะมีก็สามารถปรับระดับได้ อ่ะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มีแค่นี้ ก็ใครสนใจนะคะ ลองดูลองชมได้นะ ตัวนี้สวยมากของจริง นี่นะคะ